คำเตือน นิยายเรื่องนี้เกิดขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน บางตอนของเรื่องอาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม แนะนำสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ตัวละคร สถานที่ เป็นเพียงการสมมุติขึ้นมาเท่านั้น เนื้อเรื่องมีการใช้คำหยาบ คำศัพท์วัยรุ่น หรือการพูดกำกวม ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ ดูหมิ่น หรือทำให้อาชีพหรือบุคคลใดเสื่อมเสีย และไม่ได้ต้องการที่จะชี้นำ ชักจูง ในเรื่องค่านิยมทางเพศแต่อย่างใด
ในวันที่ฉันเป็นเขา I'm Here บทที่สิบสาม ตั้งหลัก อืม เมียจ๋า โอ้โห ทำไม อือหือ รับช้าเหรอครับ ดูดแรงๆ อือหือ ดี ภาพและเสียงจากปลายสายที่ปรากฏขึ้น ทำให้คนรับเกือบโยนโทรศัพท์ในมือทิ้ง ขนอ่อนทั้งตัวลุกชัน ขาสองข้างแทบยืนไม่อยู่ อินทร์เบี่ยงเลี่ยงสายตาไม่มองหน้าจอมือถือ ก็จะเลือกกดตัดสาย อย่าไม่รอฟังอะไรทั้งนั้น มีคนโทรมา แต่คนปลายสายก็ใช่ว่าจะยอมแพ้ ยังกดโทรมาซ้ำแล้วซ้ำอีก อินทร์ยืนชั่งใจว่าควรจะทำอย่างไรดี ไม่อยากรับรู้ความบัดสีของอีกคนแม้แต่สักนิดเดียว เขายืนละล้าละหลังจนสายที่โทรเข้ามาตัด ทว่าคนหื่นใคร่ใช่จะจบจบกันไป ยังมีการส่งข้อความเข้ามาอีก วิสรุต วี ถ้ามึงไม่รับ รู้ใช่ไหมว่าจะโดนอะไร ถึงจะไม่มีอินแล้ว แต่ชายังอยู่นะ คนได้อ่านข้อความขมวดคิ้วยุ่งอย่างไม่เข้าใจ ทำไมถึงได้มีชื่อของเขากับคชาอยู่ในข้อความได้ คำขู่ของอีกคนมันคืออะไรกันแน่นะ ทำไมผู้ชายคนนี้ถึงมั่นใจนักว่าจะทำให้กุมยอมทำตามที่เจ้าตัวต้องการ วิสรุตวี กูให้เวลามึงสองนาที เลิฟลี่เฟฟ พี่หมายความว่ายังไงอะ ถ้าผมไม่ยอมแล้วพี่จะทำอะไร มึงคงลืมนี่ไปแล้วสินะ ส่งรูปภาพสามรูป ก กุม ดวงตาคู่คมของเจ้าของชื่อที่อินทร์หลุดพูดออกมาเบิกกว้างไปด้วยอาการตกตะลึง และเริ่มสั่นไหวอย่างคนกำลังหวาดกลัว ภาพที่เอเวสส่งมาให้เลวร้ายจนไม่อาจจะรับได้ อินทร์ไม่คิดเลยว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นกับคนใกล้ตัว ไอ้ระยำเอ้ย เขากัดฟันแน่นอย่างคนกำลังเดือดดาล ไม่นึกเลยว่าผู้ชายคนนี้จะต่ำทรามได้ขนาดนี้ แล้วยิ่งกว่าไอ้มอนที่เป็นฆาตกรโรคจิตนั่นอีก วิสรุตวี รับสายสิ ไอสัตว์นรก ไม่อยากแม้แต่จะได้ยินชื่อมันเลยด้วยซ้ำในเวลานี้ แต่สิ่งที่ทำได้คงมีแต่ความจำยอมไปก่อน เพราะยังหาทางออกให้ตัวเองไม่ได้ อีกอย่างเท่ากับว่าเวลานี้ร่างกายของกุมและจิตใจของเขากำลังถูกวางเดิมพันด้วยรูปภาพระยำที่อีกคนส่งมาให้ดู อืม อืม โอ้ยดีมาก โอ้ยที่รัก อืมอย่าดื้อกับผัวสิ แค่วินาทีแรกที่รับสายไอ้เวสมันก็พูดด้วยเสียงกระเส่าที่ทำให้เขารู้สึกมวนท้องคลื่นไส้จนอยากจะอาเจียนออกมาแต่อีทอก็ต้องพยายามฝืนกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก และยิ่งได้เห็นภาพอุจาดตาก็ยิ่งหนักหนาเกินกดกลืน มองผัวนะดูว่า ผัวจะเยอีอีนี่มันมันแค่ไหนเนี่ย ทำไม ก็เมียชอบไงโอ้ยนี่ครับ คำถามของอินทร์ที่พูดออกไปนั้นแผ่วเบาแต่อีกคนกลับตอบกลับได้อย่างเสียงดังฟังชัด ทำเหมือนทุกอย่างเป็นเรื่องปกติไม่ใช่เรื่องน่ารังเกียจแม้สักนิดเดียวเลย ดูอีนี่สิ อือหือมัน มันอมโอ้โหโคตรเก่งเลย คำพูดว่าหยาบจนแทบฟังไม่ไหวแล้วแต่ภาพที่ได้เห็นกลับต่ำทรามมากกว่า อินทร์รู้สึกจุกแน่นอยู่ที่ลำคอกับภาพหน้าจอที่ผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเขาจำหน้าได้เป็นอย่างดีซึ่งในเวลานี้กำลังกลืนกินส่วนขยายพันธุ์ของเอเวสอยู่ ใบหน้าของเธอเคลิบเคลิ้มดวงตาหยาดเยิ้มอย่างมีความสุข ใบหน้าสวยก้มลงโยกเข้าถอยออกปากอ้ากว้างรูดดูดส่วนนั้นอย่างชำนาญ น้ำลายใสไหลเยิ้มเปลือเปื้อนเสื้อเชิ้ตที่เธอใส่แหวกเปิดโชว์หน้าอกทั้งสองข้างอย่างไม่นึกอาย คนจำเป็นต้องมองพยายามเหลือบสายตาหลับ แต่ก็ทำได้แค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้นเมื่อผู้ชายจิตใจต่ำมันเร่งให้หันกลับไปดู มองพี่กุมอย่าแม้แต่กระพริบตาโอ้ยพอได้แล้วอ่ะลุกขึ้นมา เริ่มประโยคมันบอกกับเขาแต่ตอนท้ายคือจับกระชากคนที่นั่งบนพื้นให้ลุกขึ้นยืนกล้องจากมือถือมันถูกเสียไว้กับฐานวางกล้อง ฉายโชว์ภาพสมสู่ของพวกมันสองคนในมุมกว้างอย่างชัดเจน ทุกอย่างดูเป็นมืออาชีพไปหมดทั้งท่าทางและมุมกล้อง หญิงสาวที่มันเคยแนะนำให้อินทร์รู้จักในฐานะน้องที่ทำงานกำลังยกขาข้างหนึ่งวางไว้บนขอบโต๊ะอ้าแหวกโชว์ส่วนสงวนที่ไม่ควรให้ใครได้เห็นจนกว้าง โดยมีเอเวสนั่งอยู่บนเก้าอี้ทำงาน คนโดนกระทำก็ค้างรับเสียงแหลมอุบาทจนอินทร์อยากจะยกมือขึ้นมาอุดหูตัวเอง อืมเป็นไงผัวกูเก่งไหมถ้ากูมีอิ่มแบบเนี้ย ก็จะได้เสียงแบบนี้เลยนะ อินทร์ไม่ได้ตอบโต้อะไรกลับเพราะถ้าหากเขาเพียงแค่อ้าปากก็คงจะขยอดออกมา คนโชคร้ายจึงพยายามปล่อยสมองให้ล่องลอยแม้ดวงตาจะเหมือนจับจ้องอยู่ที่หน้าจอโทรศัพท์แต่จุดโฟกัสของเขาไม่หลงเหลืออยู่แล้ว ชายหนุ่มไม่รู้เลยว่าจะต้องอดทนกับเรื่องแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนยิ่งได้รู้จักกับผู้ชายคนนี้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งทำให้รู้สึกขยะแขยงมากเท่านั้น เรื่องราวเบื้องหลังทั้งหมดของกลุ่มมันเป็นยังไงกันแน่ ธาตุแท้ภายใต้ใบหน้าใสซื่อจะต่ำเหมือนกับคนรักของเจ้าตัวหรือเปล่าทำไมที่ได้ยินไอเวสพูด มันเหมือนกับว่ากลุ่มเองก็รู้เห็นเป็นใจ แต่ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆกลุ่มจะกลัวคำขู่ของมันทำไม เวลาผ่านไปนานเหมือนทั้งชีวิต กว่าที่ความวิปริตตรงหน้าจะจบลง เสียงโหยหวนคล้ายควายโดนเชือดดังซ้ำแล้วซ้ำเล่า กว่าจะสงบไป อินทร์ก็แทบจะไม่หลงเหลือพลังกายพลังใจอยู่อีก หน้าจอโทรศัพท์เวลานี้กลับมาเห็นภาพวอลเปเปอร์ไปแล้ว เมื่อสายจากคนที่ไม่อาจกลับไปเรียกว่าพี่ได้อีกสิ้นสุดลง คนอ่อนล้าพยายามดันตัวให้ลุกขึ้นยืน เพื่อดำรงชีวิตอันเลวร้ายต่อไปให้ได้ อินทร์รู้ดีว่าที่ตัวเองดูอ่อนแอแบบนี้ ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะหัวใจที่เคยมีความรู้สึกมากมายให้กับไอ้เวสมัน ตลอดเวลาหลายปีที่ยกย่องเทิดทูน เป็นทุกครั้งที่ใจสั่นเพราะความใจดีจอมปลอมของคนคนนี้ จึงทำให้ใจคนแอบรักเหมือนกำลังอกหัก แทบแตกสลายเพราะสิ่งที่ได้พบเจอ อีกส่วนความท้อใจคือเรื่องราวของเพื่อนรักอย่างกุม ที่ต่อให้คิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ออก เขาพยายามที่จะมองเรื่องต่างๆให้เพื่อนเป็นผู้ถูกกระทำ แต่พอมาคิดวกวนซ้ำๆ กลับทำให้อดสงสัยเจ้าตัวไปอีกคนด้วยไม่ได้ เพราะถ้าหากกุมไม่ได้ชอบหรือยินดีกับเรื่องที่เกิดขึ้น เขาก็คงได้เห็นความหวาดหวั่น วิตกกังวล หรือเศร้าหมองในดวงตาคู่สวยของเพื่อนบ้าง แต่นี่กลับไม่มี ไม่มีเลยสักครั้งอย่างที่เคยบอกไป อินทร์หอบร่างกายบอบบาง กับหัวใจแตกสลายที่เดินขึ้นชั้นสองของบ้านอย่างยากลำบาก ภาพลับของกุมที่ไอเวสส่งมาให้ดูยังคงติดตามมาถึงเวลานี้ เพื่อนรักของเขากับผู้ชายหลายคนในสภาพเปลือยเปล่า มือทั้งสองข้างของกุมถูกมัดเอาไว้ด้วยเชือก ในขณะที่ริมฝีปากและช่องทางด้านหลังกำลังถูกชำเรา อีกสองภาพก็ไม่ต่างกัน เพียงแต่ผู้ชายเหล่านั้นมีจำนวนและหน้าตาที่ต่างออกไป กุมเป็นคนยังไงกันแน่นะ กุมมันคืออะไร นี่มันคืออะไรอะโวยวายเสียงดังอย่างคนหาทางออกไม่เจอ ความอดทนของเขามาถึงจุดใกล้จะระเบิดแล้ว คนหลงร่างกายอยากรู้เหลือเกินว่า เจ้าของร่างกายนี้มันอยู่ที่ไหน ทำไมถึงได้โยนปัญหามาให้กันแบบนี้ ออกมาสิกุม ต้องการอะไรกันแน่ ทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ทำไม ทุบมือข้างขวาลงบนปลายประตูห้องเต็มแรง ไม่สนใจเลยว่าจะสร้างความเจ็บปวดให้กับตัวเองหรือไม่ เพราะเวลานี้คงไม่มีอะไรที่จะทำให้เจ็บได้มากกว่าที่เป็นอยู่แล้ว มาเอาชีวิตของกุมคืนไปเลย อินไม่ต้องการแล้ว เอาคืนไปสักที ไม่มีเสียงตอบรับใดๆกลับมา อินทร์เหมือนคนบ้าที่กำลังพูดกับอากาศ น้ำตาลูกผู้ชายไหลอาบทั้งสองข้างแก้ม เขาหวังว่ามันจะเป็นน้ำตาหยาดสุดท้ายที่จะยอมเสียให้กับเรื่องที่เจอ หลังจากนี้เขาจะกลับไปเป็นอินทร์คนเดิม ไม่ใช่กลุ่มที่อ่อนไหวในทุกครั้งที่เจอปัญหา บอกกับตัวเองว่าจะต้องผ่านเรื่องเลวร้ายนี้ไปให้ได้ แต่สิ่งแรกที่ทำคืนต้องบอกเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับใครสักคน ซึ่งคนนั้นก็คืออินทร์เลือกที่จะเชื่อใจก็คือพี่เอื้อพี่ชายของตัวเอง คิดได้อย่างนั้นก็รีบควานหาโทรศัพท์มือถือ เครื่องที่เพิ่งผ่านเรื่องราวเลวร้ายมาด้วยกัน จากนั้นก็โทรเข้าเบอร์ร้าน เพราะยังไม่รู้เลยว่าพี่ชายใช้เบอร์อะไรตั้งแต่กลับมาไทย ร้านกาแฟเอื้อสวัสดีค่ะ ลี่ ลี่ นี่นี่พี่เองนะ คุณกุมเหรอคะ ดีใจที่ได้ยินเสียงคนสนิทจากปลายสายจนรีบพูดออกไป ลืมไปด้วยซ้ำว่าตนเองไม่ใช่พี่อินของลี่ จนกระทั่งคนรับสายถามทับกลับมา อินทร์จึงเงียบไปสักพัก ก็จะบอกความต้องการของตัวเองออกไป เออลี่ พี่ขอคุยกับพี่เอื้อหน่อย พี่เอื้อออกไปข้างนอกค่ะ แล้วพี่เอื้อไปไหนอะ ไปโรงพยาบาลค่ะ คุณกุมมีเรื่องด่วนหรือเปล่าคะ เด็กสาวถามกลับด้วยน้ำเสียงอย่างรู้เต็มที่ แต่อินทร์ไม่ได้คิดที่จะบอกอะไรเธอ เขาทำแค่ถอนหายใจออกมาเสียงดังด้วยความรู้สึกผิดหวังไม่น้อย ที่ไม่ได้คุยกับพี่ชาย เขาอุตส่าห์ตั้งใจเต็มที่แล้วแท้ๆ ทำไมจังหวะถึงไม่ดีเลยนะ แต่คุณกุมคะ จะคุยกับคุณชาก่อนไหม ชาเหรอ ใช่ค่ะ คุณชาอยู่ที่ร้าน คำบอกเล่าของเด็กสาว เรียกคิ้วเข้มของคนฟังให้ขมวดคิ้วจนยุ่ง ทำไมชามันอยู่ร้านล่ะ ปกติเห็นอยู่เฝ้าพี่เอ่ออินอยู่ตลอดอะ พี่เอื้อไปเฝ้าแทนค่ะวันนี้ แล้วไล่ให้คุณชาพาเด็กๆกลับมาที่ร้านแทน ตกลงคุณกุมจะคุยกับคุณชาไหมคะ อินทร์นับหนึ่งถึงห้าเพื่อชั่งใจว่าจะคุยกับชาดีหรือไม่ เพราะเผลอหลงลืมเพื่อนสนิทตั้งแต่ที่ได้ออกจากโรงพยาบาล ทำเอาเขารู้สึกผิดขึ้นมาไม่น้อยที่ปล่อยปละละเลยคนที่คอยดูแลร่างกายตัวเองไม่ห่าง แม้จะรู้ดีว่าที่กชาทำไปก็เพราะความรู้สึกผิดกับเรื่องในวันนั้น ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่โทรหาชาอีกก็ได้ เออได้ค่ะ ถ้างั้นพี่เอื้อกลับมาลี่จะบอกให้นะคะว่าคุณโทรมา เออ ขอบใจนะลี่ ด้วยความยินดีค่ะ เด็กสาวตอบรับเสียงสดใส อินทร์เองก็ได้รับพลังดีๆมาจากเธอมาบ้าง แม้เพียงเล็กน้อย มันเลยทำให้เขานึกถึงบรรยากาศก่อนที่เรื่องทุกอย่างจะเกิดขึ้น ลี่ ขา พี่เอออิน ฝากร้านด้วยนะ ค่ะค่ะ ลี่จะดูแลร้านพี่อินให้ดีที่สุด คุณกุมไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ เดี๋ยวร่างกายจะแย่ไปด้วย ขอบคุณนะลี่ พี่ ขอบคุณลี่จริงๆ งั้นแค่นี้ก่อนนะ รีบบอกลา เพราะน้ำตาเริ่มจะไหลอีกแล้ว อินทร์ไม่เคยรู้สึกเลยว่าชีวิตตัวเองโชคดีได้ขนาดนี้ เพราะรอบกายมีแต่คนดีๆ แม้ที่ผ่านมาเขาจะไม่ใช่คนโชคร้ายอะไรก็เถอะ เพียงแต่ตอนนี้ที่เขากำลังตกอยู่ในช่วงเวลาแย่ๆ ทุกคนก็พร้อมที่จะช่วยเหลืออย่างเต็มที่ หลังจากวางสายจากรี่ไป อินทร์ก็ลุกขึ้นไปอาบน้ำ เขายังไม่พร้อมที่จะติดต่อไปหากระชา กลัวใจว่าตัวเองจะร้องไห้ออกมาให้เพื่อนตัวเองห่วงใย เพราะแค่ที่อีกคนกำลังทำอยู่ อินก็ยังไม่รู้จะเอาอะไรไปชดใช้ กับการที่คชายอมเสียสละทุกอย่างของตัวเอง เพื่ออยู่ดูแลร่างกายไร้วิญญาณของเขา ขอบคุณนะชา อินขอบคุณจริงๆ คชามองพนักงานของร้านเอื้อที่เพิ่งวางสายจากใครสักคน เขามั่นใจว่าได้ยินชื่อของตัวเองและชื่อของคนที่เขารักด้วย ชายหนุ่มเลยเลือกที่จะลุกออกจากที่นั่ง เดินตรงเข้าไปหารี่ที่หน้าเคาน์เตอร์ ดวงตาหม่นแสงจับจ้องในตอนที่เอ่ยถามออกไป ใครโทรมาลี่ เออใครไหนคะไม่เห็นมีเลย คนโดนถามก็รีบก้มลงมองโทรศัพท์แต่ก็ไม่พบว่ามีสายเรียกเข้าอย่างที่เพื่อนเจ้านายบอก ไม่ใช่พี่หมายถึงเมื่อกี้ใครโทรมา อ๋อ ลี่ก็นึกว่าตอนเนี้ยเออโหคุณชา คชาใส่หน้าเล็กน้อยก่อนจะเผยรอยยิ้มเอ็นดูความโก้ของคนตรงหน้า แล้วตกลงใครโทรมาพี่ได้ยินลี่พูดถึงพี่ด้วย คุณกุมค่ะ กุมเหรอโทรมาสั่งขนมเรื่องไงอ่ะ เปล่าค่ะโทรหาพี่เอื้อ พนักงานสาวตอบกลับอย่างรวดเร็วแต่ก็เป็นคำตอบที่ทำให้คชายิ่งสงสัยขึ้นไปกว่าเดิม รี่บอกว่าคุณชาอยู่ร้านด้วยแต่คุณกุมบอกว่าจะโทรหาเองค่ะ เออขอบใจนะคชาเดินกลับมานั่งที่โต๊ะตัวเดิมก่อนหน้า ไม่ได้ถามความอะไรจากเด็กสาวต่อแม้จะอดสงสัยไม่ได้ว่ากุมโทรหาพี่เอื้อด้วยเรื่องอะไร หรือจะถามหาเรื่องอินนะ คงงั้นละมั้ง บอกตัวเองให้คิดไปในทางนั้นแม้ใบหนึ่งจะยังไม่เชื่อเต็มที่ก็เถอะ เพราะถ้ากุมอยากรู้เรื่องของอินจริงๆ ก็ควรจะโทรถามเขาที่เป็นเพื่อนสนิทและดูแลอินแทบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมากกว่าไหม อีกอย่างนะพอพูดเรื่องอินขึ้นมาคชาก็รู้สึกขัดใจกุมไม่น้อยเพราะตั้งแต่ที่มาเยี่ยมอินทร์และเป็นลมวันนั้นกุมก็ไม่เคยเข้ามาหาอินอีกเลยขนาดตอนที่ได้ออกจากโรงพยาบาลไปแล้วก็ยังไม่มีน้ำใจมาดูเพื่อนเลยสักครั้งเดียว กุมก็เป็นแบบนี้แหละเป็นแบบนี้มาตลอด นายแบบหนุ่มถอนหายใจพ่นทิ้งอารมณ์ขุ่นมัวก็จะลุกขึ้นไปจ่ายเงินค่าอาหารที่โดนพี่ชายทั้งสองคนของอินทร์สั่งให้ออกมาหาอะไรทานเพราะกับฝากเด็กๆให้เขาพากลับมาที่ร้านด้วยคชาเลยปฏิเสธไม่ได้ ยอมจำใจทิ้งคนป่วยให้กับพี่ชายทั้งสองคน ไปนะลี่ฝากดูแลร้านด้วยนะ รี่ดีใจกับพี่อินมากเลยนะคะคชาเลิกคิ้วขึ้นด้วยความสงสัยไม่เข้าใจในคำพูดของเด็กสาวเท่าไหร่ อินของเขานอนป่วยอยู่แบบนี้รี่ควรจะดีใจอะไรก่อน ฮะทำไมเหรอ ก็มีเพื่อนดีๆแบบคุณชากับคุณกุมไงคะ เมื่อกี้คุณกุมก็พูดฝากร้านกับลี่เหมือนคุณชาเลย อ๋อเหรอ เอองั้นพี่ไปนะ นายแบบหนุ่มไม่ได้พูดอะไรต่อจากนั้นเขาทำแค่ส่งยิ้มจางๆไปให้เลย ก่อนจะเปิดประตูออกจากร้านมาเขาตั้งใจว่าจะตรงไปที่โรงพยาบาลทันที สองขาก้าวยาวๆเดินมาจนถึงฟุตบาทเพื่อรอข้ามถนนไปฝั่งโรงพยาบาล เวลาตอนนี้เกือบสามทุ่มแล้วรถยนต์บนถนนเลยลดน้อยลงมากคชาข้ามถนนมาถึงอีกฝั่งอย่างปลอดภัยแต่ในใจก็ยังคิดถึงเรื่องของกุมไม่หยุด ช่วงนี้อีกคนดูแปลกไปมาก ดูเหมือนว่าอุบัติเหตุครั้งนี้จะกระทบกระเทือนหลายส่วนจนเกิดความเปลี่ยนแปลงแต่เรื่องที่โทรหาพี่เอื้อคชาว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ควร หวังว่าจะไม่คิดทำเรื่องโง่ๆอีกนะกุมคชาพูดขึ้นในตอนที่เดินผ่านห้องซึ่งกุมเคยพักรักษาตัวอยู่ ดวงตาบ่งชัดถึงความจริงใจเรื่องราวเจ็ดปีก่อนที่อีกคนทำเอาไว้ยังจำได้ฝังใจไม่ลืมอย่าหวังว่าคราวนี้เขาจะปล่อยไป เดินมาหยุดยืนนิ่งอยู่หน้าห้องคนนอนไม่ตื่นเกือบสองนาทีเพื่อผ่อนปลนอารมณ์ความรู้สึกที่มีก่อนหน้า เพราะเขาก็ไม่อยากพาเรื่องแย่ๆเข้าไปในห้องที่อินทร์อยู่ อยากให้ทั้งสองห้องมีแต่ความสุขเท่านั้น กลับมาแล้วครับ เป็นไงอิ่มหรือยังอ่ะ พี่หมอชยาหันมาถามด้วยน้ำเสียงใจดีทันทีที่เห็นคชาโผล่หน้าเข้ามา ใบหน้าของพี่หมอดูไม่เคร่งเครียดเท่าไหร่คชาพยักหน้าตอบกลับพี่ชาย ก็จะแวะเข้าห้องน้ำเพื่อล้างมือให้สะอาดจากนั้นก็เดินไปนั่งบนเก้าอี้ข้างคนป่วยที่พี่เอื้อเพิ่งลุกออกให้ สองมือจับไว้กับมือคนขี้เซา อินชาไปกินข้าวที่ร้านมานะเมื่อกี้ พี่ใจทำอร่อยสู้อินไม่ได้เลยอ่ะ ถ้าไม่อยากให้ร้านเจ๊งก็รีบตื่นมาได้แล้วไอ้หมูขี้เซา เฮ้ยปากนะปากคชาเดี๋ยวได้โดนพี่เอื้อทุบเอาหรอก <laughs> เฮ้ยสงสารพี่ต้องไปฟ้องพี่ใจซะละ อย่านะพี่เอื้อ ชาแค่ล้อเล่นเอง ยกมือโบกห้ามเจ้าของร้านอีกคนที่นั่งอยู่ด้วย จริงๆรสชาติก็อร่อยเหมือนเดิมนั่นแหละแต่สำหรับชาแล้วมันก็ไม่มีอินก็คงไม่มีอะไรเหมือนเดิมอ่ะ อยู่ๆมาเข้าโหมดเศร้า เอเลี่ยนอ่ะเอื้อว่าปะเออก็เลี่ยนพอได้เลยครับ เอื้ออันนบเห็นด้วยกับคำพูดของพี่หมอแต่ก็ไม่ทั้งหมดเพราะเขาเองก็เคยมีอาการแบบนี้มาก่อน ดังนั้นคนเพิ่งผ่านประสบการณ์ความรักลดต่ำ เลยเดินเข้าไปใกล้เพื่อนน้องชายวางมือลงบนไหล่เพื่อนส่งผ่านกำลังใจไปให้ ถือว่ากินเพื่ออยู่แล้วกันนะชา รออินตื่นมาก็ใช้ให้ทำทุกอย่างที่อยากกินเลย โอเคครับ แล้วดิชามึงมีงานเท่าไหร่อะฮะ อีกสองวันอะ เออเคงั้นก็พักผ่อนให้เต็มที่ อย่าทำให้งานเสียล่ะ รับรู้คำพูดของพี่ชายว่าคือความห่วงใย คนที่ต้องเริ่มกลับไปทำงานก็เลยยิ้มรับหลังจากนี้เขาจะต้องตั้งใจทำงานเก็บเงินให้มากกว่าเก่าเพื่อมาดูแลอิน ห้าโมง วันสุดท้ายของการได้อยู่คนเดียวกำลังจะหมดลงไปในอีกไม่กี่ชั่วโมง ผู้ชายที่จำเป็นจะต้องใช้อากาศร่วมกันโทรมาบอกว่าให้ใกล้จะถึงแล้ว อินทอได้ใช้เวลาทำใจมาเต็มๆมั่นใจเลยว่าสุขภาพจิตของเขาในวันนี้ดีมากขึ้น แม้จะยังรู้สึกหวั่นหวาดอยู่บ้างแต่ก็ไม่มากเท่ากับครั้งแรกที่ผ่านมาถ้าหากวันนี้เกิดเรื่องอย่างว่าขึ้นอีกเขาจะต้องตั้งสติและหาวิธีเอาตัวรอดให้ได้ โชคดีที่หลังจากการวิดีโอคอลจังไรวันนั้นจบลงไอ้เวสมันก็ไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นให้เขาดูอีกมีแค่โทรมาหาพูดคุยกันนิดหน่อยทำเหมือนกับเป็นคนละคนเป็นผู้ชายอบอุ่นอย่างที่เขาเคยตกหลุมรัก แล้วก็วางสายหายหัวไปทั้งวัน ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่สุดในชีวิตช่วงนี้ของอินทร์เลย กลับมาแล้วสินะ เสียงรถยนต์ที่ขับเข้ามาจอดในโรงรถทำให้อินทร์รู้ตัวเขาขยับนั่งตัวตรงบนโซฟารับแขกแทรกเล่นมือถือไม่สนใจคนที่เพิ่งเดินเข้ามาในบ้าน แต่ได้ยินเสียงลากรองเท้าสลิปเปอร์ก็ทำให้ใจหวั่นไหวได้ไม่น้อย มันให้เขารู้สึกเหมือนพวกฆาตกรโรคจิตในหนังที่ชอบดูเลย ใจเย็นนะอินไม่ต้องไปกลัวมัน กุมพี่กลับมาแล้ว ขอกอดหน่อยครับ อินทรปล่อยร่างกายที่ไม่ใช่ของตัวเองให้มันกอด แม้ใจหนึ่งจะนึกรังเกียจแต่ก็ต้องอดทน เพราะเขามีสิ่งหนึ่งที่ต้องการจะขอในฐานะร่างกายนี้ยังอยู่ในการดูแลของมัน พี่เวส พยายามข่มกลั้นความเกลียดในใจให้มากที่สุด แต่ตอนที่เอ่ยเรียกชื่อด้วยน้ำเสียงออดอ้อน ว่าไงครับที่รัก ช่วงเนี้ยกุมขอไปช่วยงานที่ร้านอินได้ไหมอ่ะนะครับนะนะนะ อินทรโดนดันตัวออกจากอ้อมกอดทันทีที่พูดจบ เขาตกใจไม่น้อยในตอนที่มันจ้องหน้ากัน แต่ก็ต้องพยายามทำใจดียิ้มสู้ ทำไมล่ะ คนไม่พอหรือไงอ่ะฮะ แล้วนี่กุมก็ยังไม่ถอดเฝือกแขนหรือไงอ่ะ ก็อีกไม่กี่วันก็ถอดแล้วไง นะครับ ขอกุมไปเถอะนะ อยู่บ้านเฉยๆมันเหงาอ่ะ เออ ก็ได้ก็ได้ แต่ห้ามกลับดึกนะ แน่นอนครับ สักวันกูจะไม่กลับมาเลย แซงยิ้มกว้างออกมาเมื่อได้อย่างใจต้องการ สุดท้ายอินในร่างกายเล็กก็โดนดึงเข้าไปกอดแน่นอีกครั้ง อย่างดีหน่อยที่วันนี้ไอเวสมันแค่กอดกันเฉยๆ ไม่ได้ทำเรื่องต่ำๆให้เขาได้เสียใจอีก พี่เอื้อ ว่าไงกุม ถ้าผมบอกว่าผมคืออิน พี่จะเชื่อหรือเปล่าอ่ะ สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เย้
ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio